พรุ่งนี้ 12 เมษายน 2564 ม33 เรารักกัน รับเงินเยียวยางวดสุดท้ายทบทวนสิทธิ์ได้เต็มๆ 4,000 บาท โครงการม33เรารักกันถึงกำหนดจ่ายเงินเยียวยาโควิด-19 งวดที่ 4 หรืองวดสุดท้ายสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์รอบปกติ จะได้รับเงิน 1,000 บาท ในวันพรุ่งนี้ ด้านผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบทบทวนสิทธิ์จะได้รับวงเงินวันพรุ่งนี้ด้วย โดยจะได้รับเงินเต็มๆ 4,000 บาทเพียงงวดเดียว ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับเงินเยียวยาม33เรารักกัน สามารถใช้วงเงินซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้า หรือผู้ประกอบการหรือบริการในร้านธงฟ้าที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน หรือภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา สามารถใช้จ่ายเงินได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ มาไว้บนมือถือและทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เงินก็เข้ามาก็สามารถใช้จ่ายได้เลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วย ขอบคุณค่ะ